น้ำดื่มทางเลือกเพื่อสุขภาพ คือหลายๆ หลายๆขวดเนี่ยรสชาติดีนะ มีความแปลกลิ้น
อืม
เรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกชื่นชอบอ่ะ เราเลยรู้สึกว่าเรายังอยากกินต่อ
เออ
อยากกินต่อ อยากกินต่อ
เออ
ห้าหกลิตรกินไปเลย
ตายแน่นอนจ้า
คือไม่ได้น้อยจนรู้สึกว่าเอ้ยกำลังกินน้ำเปล่าอยู่ไหมสำหรับเราเนี่ยมันจริตเราพอดีเลยเออ
อืม อ่าโอเคเลิศขับขวดขับแก้วจริงๆเออสวัสดีจ้าตอนนี้ก็อยู่ในรายการโตแล้วกินได้อยู่กับน้องบาร์ตี้
สวัสดีจ้า โตแล้วกินได้ และพี่นกต่อนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า
วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของน้ำกัน
ใช่แล้ว
น้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญของชีวิตและร่างกายเป็นอย่างมาก
อืม
Okay.
เขาว่ากันว่าคนเราเนี่ยถ้าอดอาหารเนี่ยอาจอยู่ได้เกินสัปดาห์
อืม
แต่ถ้าอดน้ำเนี่ยสามวันไม่น่ารอด
ตายแน่นอนจ้า
อืม ประกอบกับปัจจุบันเนี้ย
อืม
มลพิษมีเยอะ
มากมายเลยทีเดียว
มลภาวะมากมาย
ใช่
Okay.
การดูแลสุขภาพร่างกายเนี่ยก็สำคัญ ดังนั้นน้ำดื่มปกติหรือน้ำดื่มสะอาดเนี่ยสำหรับพี่โน้ตต่อมองว่าอาจไม่เพียงพอนะ
อืมใช
อื่ ม วันนี้เราจึงคุยกันในเรื่องของน้ำดื่มทางเลือกเพื่อสุขภาพ
ใช่แล้วนั่นเอง
หรือพวกน้ำดื่มผสมวิตามินต่างๆนั่นแหละ
ใช่
ที่เราเห็นกันอยู่ในตามท้องตลาดมากมาย
ใช่
วันนี้พี่นกต่อโกยมาลองในคอนเซปต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แคลอรี่ เรียกได้ว่ากินได้ ห้าหกลิตรกินไปเลย โดยที่ไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะไม่มีน้ำตาล
ใช่แล
เอ้ อ
ว
เรียกว่าดื่มกันกินแทนน้ำเปล่าอะไรประมาณนั้นแหละ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ย น้ำหนักจะขึ้นนะ
ไม่ต้องกลัวเลยจ้า
เบาหวานต้องฉีดนะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง <laughs> โอเค ในเมื่อถึงตรงนี้แล้วเราก็ขอเริ่มกันที่ยี่ห้อแรกเลย
ได้เลยจ้าไปกันเลย
วิตาเดย์ วิตาเดย์เนี่ยพี่โน้ตตอบมาว่าเป็นแบรนด์แรกๆเลย ที่ทำน้ำผสมวิตามินออกมาให้เราได้รับประทานกัน
อื ม
อันนี้เป็นน้ำผสมวิตามินซี วิตามินซีดียังไง วิตามินซีดีต่อร่างกายอย่างนี้ ก็คือมีส่วนช่วยในการต่อต้านสารอนุมูลอิสระ
ใช่แล้ว
อืม ทั้งยังช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
อื ม
ต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละ
อ๋อ
เออ ต่อต้านต่อต้านพวกเชื้อโรคเชื้อโรคต่างๆทำให้ร่างกายทำงานปกติ
ถือว่าดีเลยทีเดียวนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ อันนี้จริงๆนะ วิตามินซีถือว่าดี ดีต่อร่างกายมากๆ จำได้ไหมเด็กๆอ่ะ ถ้าหากเป็นหวัดหมอมักจะให้วิตามินซีมากินนะ
ใช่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 พี่ต่อใช่
อืม มันคือจุดสังเกตเล็กๆเลย อืม โอเค ชักเริ่มอยากชิมแล้ว ชิมเลยนะ
น่าลองนะ
โอเค แกะง่ายนะ นี่แกะง่าย แกะง่ายเลยแหละ อืม หอม
หอมเลมอนนะพี่ต่อนะ
คือกลิ่น กลิ่นเลมอนชัดเจน คือเลมอนนี่คือเลมอนผิวเหลืองๆอะนะ ที่ฝรั่งเขาชอบนำมาใช้ในอาหารฝรั่งอะนะ เออ
<laughs> ใช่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 สีเหลืองๆนะทุกคนนะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่มะนาวผิวลูกเขียวๆเล็กๆนะ นี่เลมอนแบบเหลืองๆที่ผลคล้ายๆส้มอะนะ
ใช
เออ หอ่ม หอมอย่างนั้นเลย
หอมมาก
หอมอย่างนั้นเลย
อืมหอมหอมน่ากินเชียวพี่ต่อ
เออ ขอชิมเลย อืม มีความหวานปะแล่มปะแล่ม แบบที่เรียกได้ว่ากินได้แล้วสบาย
มีความหวานแหละแต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่กลิ่นแบบเจือจางนะก็คือแบบหอมเข้มข้นอยู่นะพี่ต่อนะ
ๆอืม มีรสชาติหวานนะ แต่ว่าก็ไม่มีน้ำตาล ไม่ต้องกังวลว่า เอ้ยกินแล้วหวานแล้วจะ
อืม
จะอ้วน
ถือว่าดีมากๆเลยนะ
ส่วนรสชาติเลมอนนะไม่ต้องกังวลว่า เอ้ย เปรี้ยวไหม ไม่ใช่ มันเป็น
ไม่ไม่เปรี้ยวเลย
มันเป็นเหมือนกลิ่นหอ่มๆ
ใช ใช
อื่ ม เป็นแบบเลมอนที่เจือจางมากๆ มีแต่กลิ่นเท่านั้นเอง รสเนี่ยแทบจะไม่มีเลย เป็นกลิ่นเลมอนอืม
มีความหวานนิดเดียวไม่เยอะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าหวานแบบแค่เจือนๆนะอันนี่คือหวานอร่อยอ่ะพี่ต่อใช่
อืม อร่อยดื่มได้สบาย
หวานอร่อยหวานอร่อย
เรื่องของ body น้ำนี่ก็ นี่ก็ถือว่าไม่เฝื่อนไม่กระด้าง
ใช่
ถือว่าลื่นเลย
อืม
อืม กินง่าย คือจริงๆแล้วคือกินแทนน้ำเปล่าได้เลยนะเนี่ย
อร่อยด้วยนะสำคัญคืออร่อยด้วยกินเพลินนะจริงๆทุกคน
อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะหอมกินเพลินกินเพลิน ฝาแกะง่าย ขวดถือง่าย
ใช่
ขนาดพอมือ
ขนาดพอมือจริงๆ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูแบรนด์ถัดไปกัน แมนซัม
<laughs> อืม
แมนซัมตัวนี้เขาก็บอกว่าเป็น C สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
ใช่แล้ว
นอกจาก C สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขามีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
ตัวนี้ใช่ไหมพี่ต่อตัวนี้จะเด่นไปเรื่องของนี่เลยเบต้ากลูแคนหรือว่าตัวที่ส่งเสริมเอ่อในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน
อืม อืม
ให้ทำงานได้อย่างแข็งแรงและแข็งแกร่งมากขึ้นใช่แล้วแล้วก็ตัวนี้ยังมีส่วนผสมของซิงค์หรือสังกะสีก็คือเป็นตัวที่กระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยให้ทำงานได้อย่างดียิ่งขึ้นไปอีกพี่ต่อตัวนี้จะเป็นการส่งเสริมแล้วก็เสริมสร้างในระบบของภูมิคุ้มกันอย่างเดียวเลย
อื ม อือหือ อืม อื ม เรียกได้ว่าไม่ได้มาหนึ่ง แต่มีกองเชียร์ตามมาด้วยนั่นเอง
ใช่คูณสามเลยพี่ต่อทั้งวิตามินซีสองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เช่นกัน
<laughs> โอ
อ่าเป็นตัวส่งเสริมหมดเลย
้ สำหรับแมนซัมเนี่ยเท่าที่เราพลิกๆดูเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้บอกรสชาติเอาไว้นะว่าเป็นรสชาติอะไรแต่เขาเขียนกำกับไว้ว่าสดชื่น
ใช่ ใช่ อร่อยและก็สดชื่น
อืม ดังนั้นเราเลยอยากลองดูว่าสดชื่นจริงไหม
ต้องไปลองดูกันพี่ต่อ
ลองดูเลย
อ่า
เฮ้ยฝาแกะง่าย มีห่วงๆให้ด้วยนะเนี่ย น่าจะเอาไว้สำหรับห้อยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งได้เนาะ
อืมหุ้ยกลิ่นดีอ่ะ
จริงเหรอ
จริงกลิ่นหอมมาก
เฮ้ยกลิ่นแบบ พี่รู้สึกว่า
กินเหมือนน้ำผลไม้รวมไหม ปอนว่าเหมือนเมลอน
อ่ะของน้องบ้าสว่าเหมือนเมลอนเออ
เมลอนแบบหอมหวานเป็น fruity มากอะพี่ต่อ
<laughs> โอเค เออ
ต้องลองชิมดูเลยแต่ว่าเป็นยังไง
ลองชิมลองชิมชิม
ใช่มันหวานหวานเหมือนน้ำเมลอนน่ะ
อื ม คือคือทานแล้วเนี่ย ก็
มีความหอม
อืมมีความหอม
ความสดชื่นเหมือนมีแบบพวกกลิ่นมิ้นท์หรือกลิ่นอะไรเนี่ยเข้ามากระตุ้นให้เราแบบว่า fresh ขึ้นนะพี่ต่อ
อืม คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าเหมือนเราทานผลไม้อ่ะสมมติว่าเป็นเมลอนของน้องบาสเนาะเหมือนทานเมลอนเข้าไปแล้วแบบ
อ่า
เคี้ยวหมดแล้วอ่ะ
ใช
เคี้ยวหมด่แล้วแล้วมันยังมีกลิ่นไออยู่ในปาก คือการกินน้ำแบบนี้แล้วกินน้ำตามมันคืออารมณ์นั้นเลย <laughs> คืออารมณ์นั้นเลยคือมีรสชาติแบบนั้นอ่ะอยู่
อืมจริงจริงจริง
ในระหว่างที่ทานอืม
กินแล้วก็สดชื่นแบบเหมือนปลอดโปร่งเหมือนโล่งอ่ะพี่ต่อมันเหมือนมันสบายอ่ะข้างในข้างใน
อืม
ข้างในตัวเราอ่ะ
ใช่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 เอ่อถามว่ารู้สึกสดชื่นแบบเฮ้ยปึ้งปังปึ้งปังอะไรไหมไม่ขนาดนั้นนะ
อืม ไม่ขนาดนั้น มันจะค่อยๆเริ่มขึ้นมาขึ้นมาใช่
อืม ไม่ขนาดนั้นแต่เรียกว่าถ้าเป็นลักษณะของการ
อืม
refresh
ใช่
ก็ได้อยู่
อืมบวกกับความหอมความหวานของตัวน้ำเนี่ยถือว่าโอเคเลย
refresh ได้อยู่ อืม อืม
แถมยังเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะเอ่อน้ำตาลกับแคลอรี่ถือว่าไม่มีเลยอืม
อืม ตัว body ของน้ำก็ปกติไม่ไม่กระด้างหรือว่า
ใช่ ใช่ไม่เฝือดมากใช่
ไม่ได้กลืนยากอืมโอเคมาก
ถือว่าโอเคโอเคชอบเลยพี่ต่อตัวนี้ถือว่าดี
ๆอืมอืม feeling นี้ใช้ได้เลย เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกัน
ใช่แล้ว ไปกันเลยจ้า
Aquavis
อืม
สำหรับ Aquavis เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อ่าฮะ
แถมมี zinc อีกหนึ่งร้อยด้วย
โอ้โห
โอ้ ซึ่งจริงๆแล้วก็คุณสมบัติใกล้เคียงกับตัวเมื่อสักครู่นี้เนาะในเรื่องของ ซี สองร้อย แล้วก็ zinc หนึ่งร้อย
ใช่แล้ว
อ๋อ ดังนั้นเนี่ยคุณสมบัติคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากมาย เพราะเราพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว
อืมตัวนี้เป็นกลิ่นฮันนี่เลมอน
เออ แต่อันนี้เขาเป็นกลิ่น honey lemon นะ
อ่า
ขวดเนี่ยเขาออกมารูปแบบออกมาที่
ทรงสี่เหลี่ยม
อืม กระจับกระชับมือเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
อ่ะ ลองชิมกันเลยดีกว่า อันนี้ฝาเปิดได้อยู่ ไม่ยากเย็นมาก
กลิ่นออกเปรี้ยวๆเนาะ
คือกลิ่นนะ พุ่งเลย
อืม
บอกเลยว่ากลิ่นพุ่งปึ้งมึงมาครั้งแรกเลยคือ
เหมือน อารมณ์เหมือนกินแบบว่าฮันนี่เลมอนสูตรเปรี้ยวนะเออ
ฮันนี่เลมอน คือถ้าใครเคยเคยได้กลิ่นของฮอล ฮอลรสน้ำผึ้งผสมมะนาว
ใช่
เนี่ยคือกลิ่นนี้
หรือแม้กระทั่งเป็นกลิ่นของโออิชิรสน้ำผึ้งรสน้ำผึ้งมะนาวก็คือกลิ่นเดียวกันเลยใช
<laughs> เอ อกลิ่นนี้เออกลิ่นนี้คือเหมือนแกะปุ๊บแล้ว
่
เปิดปุ๊บแล้วกลิ่นเนี้ย
พุ่งปรี๊ดออกมาเลยจ้า
ปะทะเลยปะทะเลยปะทะเลย
อ่าหรือว่ากลิ่นดีกลิ่นเลิศอยู่นะอ่า
เออ ขอชิมขอชิม
แต่ก็ต้องชิมดูนะ รสชาติก็มีความความเอ่อความหวานแล้วก็ความเปรี้ยวออกมาอย่างชัดเจนพี่ต่อ
อืม อืม
อืม
คืออันเนี้ยมีความหวานอมเปรี้ยว
ใช่
คือเป็นฮันนี่เลมอนเหมือนกับตัวแรกนะแต่แต่ตัวแรกน่ะออกไปทางโทนหวาน
ใช่ใช่ ใช่แต่ตัวนี้ออกมาทางโทนเปรี้ยวอ่า
เออ อันนี้ออกมาทางโทนเปรี้ยว
เหมือนได้กินน้ำน้ำชาเลมอนชัดเจนเลยอ๋อ
เออ คือถ้าสมมติเป็นการวิ่งแข่งกันเนี่ย ตัวเนี้ยคือความเปรี้ยวเนี่ยเฉือนชนะ
ใช่
เข้าเส้นก่อนไปนิดนึง
ใช่แล้ว
มันมาก่อนเพื่อน แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าโอ้โหมาจนดีดปรี๊ดไม่ไม่ใช่เลย
เปรี้ยวจี๊ดไม่ไม่
ไม่ใช่เลย
มาอย่างพอดีแล้วก็กลมกล่อมนะเออ
เออกลมกล่อม
ไม่เปรี้ยวโดดจนเกินไป
อืม เรียกได้ว่าสมกับที่กลิ่นเขาส่งออกมา เพราะกลิ่นเขาส่งมาเป็นฮันนี่เลมอนชัดเจน ดังนั้นพอกินแล้วเนี่ย เปรี้ยวมาก่อนเนี่ยก็ใช่ แต่เป็นเปรี้ยวแบบ
อืม
smooth นะ
แล้วก็กินแล้วก็ทำให้เราสดชื่นด้วยความเปรี้ยวของมันเนี่ยทำให้เราตื่นตัวและดีดตัวออกพี่ต่อเนาะ
อืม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 
ถือว่าโอเคเลยสดชื่น
ถือว่าโอเค โอเค คือถ้าเกิดว่านึกภาพไม่ออกเนี่ย ลองอมฮอนรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แล้ว <laughs> นั่นคืออันนั้นเลยนะ
แล้วกินน้ำเปล่าตามอีกทีหนึ่ง
แต่อันนั้นไม่ไม่อาจจะ <laughs>
<laughs> คือรสชาติคือใช่เลย
แต่อันนั้นไม่แน่ใจว่าจะได้วิตามินหรือเปล่านะ อันนี้ได้อันนี้ได้
<laughs> เออ
<laughs> โอเค เดี๋ยวดูตัวต่อไปกัน
ไปจ้า
วิตมอ
อื
ตัวเนี้ยนะบอกเลยว่าพี่นกต่อสะดุดตามาก
ม อื
ในเชลฟ์ขายน้ำ
ม
คือดูจากรูปทรงเขา สีเขา
ไม่ธรรมดานะ
เออบอกได้เลิย
เอาส
คือขวดอื่นๆเนี่ย อาจจะเป็นสีฟ้าฟ้าสีเขียวเขียวสีใดๆ
ใช่แล้ว
เฮ้ย อันเนี้ยเหลืองแว้นมาเลยนะ
ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยทีเดียว
เออ และแถมรูปทรงขวดเนี่ย ยังไม่ธรรมดา ขวดอื่นก็เป็นรูปทรงขวดปกติ
ใช่แล้ว
อันเนี้ยพี่นกต่อบอกว่าเหมือนแคปซูลยาว่ะ
ไม่นะ รสชาติเหมือนอย่างอื่นมากกว่านะพี่ต่อ
<laughs> คือน้องบัสขา น้องบัสอมไม่ได้นะคะ
ขา ใครบอก หนูอมได้นะพี่ต่อลองดูไหมล่ะ
<laughs> ปากจะแหกแล้วมันใหญ่มาก
อืมนี่แหละมันน่าลองพี่ต่อมันล่อตาล่อใจ
<laughs> คือพี่ต้องตอบว่าเหมือนแคปซูลยาคือเออเหมือนอารมณ์ว่าแคปซูลวิตามินอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ดูดูการออกแบบมามีศิลปะมากเออ
อืมมีชั้นเชิงนะ
มีชั้นเชิง มีชั้นเชิง
ทำให้เราคิดได้ไปในหลายรูปแบบเลยทีเดียว
เออ ตอนนี้เขามีส่วนผสมอะไรกันบ้างน้องบาส
ตัวนี้พี่ต่อถือว่าดีมากนะ
อืม
มีทั้งวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์มีทั้งวิตามิน
อืม
บี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็มีวิตามิน บี สาม อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีวิตามิน บี หก อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่แล้ว
อืม
แล้วก็วิตามิน บี สอง เนี่ยช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบประสาทและก็สมอง
อืม
ส่วนวิตามิน บี สาม เนี่ยช่วยในการทำงานของเอ่อเยื่อบุร่างกายและก็ผิวหนัง
อืม
ส่วนวิตามิน บี หก เนี่ยก็คือช่วยในการเอ่อเพิ่มเม็ดเลือดแดงให้การทำงานเนี่ยได้อย่างดีเด่นและชัดเจนขึ้นค่ะพี่ต่อ
อืม เรียกได้ว่าครบจบในขวดเดียวเลยโอ้ถือว่าถือว่าให้เยอะ
ใช่แล้ ว ให้เยอะ
แต่ต้องมาจากการรับประทานหรือดื่มนะคะ อม อมไม่ได้นะคะอมไม่ได้
อมไม่ได้นะทุกคนนะอมไม่ได้นะต้องดื่มนะคะ
อมไม่ต้องดื่มนะคะ อ่ะอยากลองแล้วล่ะ
ต้องลองแล้วแหละจริงๆ
เออ ขอแกะลองเลยนะ
อืม
อุ้ย น่ารัก ขวาน่ารักเอ้ย น้ำเป็นสีเหลือง คืออันเนี้ยน้ำเป็นสีเหลือง
ใช
อันอื่นน้ำจะเป็นใสๆนะ
่
เออ แบรนด์ก่อนหน้านี้ที่เราชิมกันมาเนี่ย คือน้ำจะเป็นสีใสๆ เอ่อ อันเนี้ยเป็นสีเหลือง สีเหลืองเลย สีเหลือง
สีเหลืองชัดเจนสีเหลืองคล้าย
อืม
สีเหลืองของฝาเลยนะทุกคนดูดีๆนะ
ใช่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 สีเหลือง สีเหลืองเลย
แต่กลิ่นมันว่ากลิ่นมัน มันจะชัดก็ไม่ชัดมันจะเบี่ยงเบนไปทางไหนก็ไม่ใช่มันกลิ่นมันกำกวมกำกวมไปนิดนึงนะพี่ต่อพี่ต่อว่าไหม
กลิ่นมันแทงกั๊กอ่ะ คือกลิ่นกลิ่นมันแทงกั๊กอ่ะ
อืม
คือเนี่ยพี่นกต่อพยายามดมหลายรอบแล้วนะ ระหว่างที่น้องบาสพูดเมื่อสักครู่พี่นกต่อก็ดมอยู่ คือกลิ่นมันแทงกั๊กคือ
มันจะไปสุดของทางเลมอนก็ไม่ใช่
บอกไม่ถูก
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีส่วนผสมของออร่าเชอรี่ด้วยพี่ต่อ
เออ
มันจะไปทางนั้นเลยก็ไม่ใช่
อืม อืม
จะออกไปทางเปรี้ยวโดดเลยก็ไม่ใช่
มันเหมือนมีหลายกลิ่นผสมผสมผสมกันอยู่
แล้วมันแต่ว่ามันมันบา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 อยู่ตรงเนี้ยมันไม่มีทางใครไปโดดสักทางหนึ่งมันก็เลยทำให้กลิ่นเราอาจจะงงๆนิดนึง
เออ อืมเป็นกลิ่นที่เรียกได้ว่าไม่คุ้นกับกับผลไม้ทั่วไป
ใช่ใช
แต่แต่คือเหมือนมี
่
พูดง่ายเหมือนเอาผลไม้มารวมกันในกระจาดเดียว
เป็น mix เอ่อเป็น mix ไว้
เออแล้วแล้วแล้วได้กลิ่นพร้อมๆกันอะไรอย่างนั้น่น่ะ
ใช
เออ รู้
ใช่ใช่
รู้สึกอย่างนี้ อ่ะ
ต้องลองชิมดูพี่ต่อ
ลองชิมลองชิม รสชาตินะ อืม หวานนิดเดียวเอง พูดตรงแบบแทบจะ แทบจะไม่รู้สึกเลยอะ
มันจะมีความเปรี้ยวแต่ก็แบบเปรี้ยวแบบไปไม่สุดอะพี่ต่อเข้าใจไหมอืม
อืม คือเหมือนน้ำเปล่าอ่ะ แต่ว่ามีความหวานตามมานิดนึง
หรือเป็นเพราะว่าตัวนี้เนี่ยวิตามินบีมันมันเยอะมากเลยทำให้รสชาติเนี่ยออกจะผิดเพี้ยนไปไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ต่อ
แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้ารวม C รวม B รวมอะไรไว้อย่างเงี้ย แล้วแล้วกินเนี่ย
อืม
ถือว่ารสชาติก็ไม่ได้เลวร้าย
อ่าใช่
ถ้ากินเพื่อสุขภาพเนี่ย
ก็ยังกินได้อยู่นะ
เออ ถือว่าอร่อยนะ ถ้าถ้าถ้าเทียบว่าเป็นการกินเพื่อสุขภาพนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม ถือว่าอร่อย คือมันมีรสหวานตามท้ายมาแหละ เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรากินง่ายขึ้นเออ
อืม
แต่เรื่องกลิ่นเนี่ย อาจจะสู้กับกับแบรนด์อื่นๆอืม้อืมอืมอืม
ตัวก่อนไม่ได
แต่ว่าน้ำสีสวยนะ แล้วก็แพคเกจจิ้งดี อันเนี้ยชื่นชมมากๆเลย
ใช่ใช่ ชอบแพคเกจจิ้งมาก
เออเออเออ
ใช้ต่อได้ด้วยนะ
ใส่น้ำค่ะ อย่าไปคิดว่าใส่น้ำค่ะ
อ๋อใช่ใส่น้ำไปกินแบบว่าเอ่อกลางวันระหว่างวันอย่างนี้ได้
ไม่ใส่น้ำค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
พกพาถนัดสะดวกมือเออว่ากันไป
<laughs> ไปลองกันที่ขวดถัดไปกันดีกว่า
<laughs>
เพียวร่า
อืม
อื ม เพียวร่าเนี่ย ดูจากรูปทรงแล้วก็มาตรฐาน อื
อ่าใช่เป็นสมาตรฐานนะไม่ผิดแปลกไปแบบเมื่อกี้
ม ใช่ <laughs> เรากลับมาสู่ภาวะปกติกัน <laughs> อันนี้เขาก็เป็นผสมวิตามินซีกับวิตามิน
<laughs> ใช่แล้ว
บี เหมือนกัน
ใช่วิตามิน B เนี่ยมีทั้งวิตามิน บี สาม บีห้า
อืม
บี หก บี เจ็ด บี เก้า แล้วก็ บี สิบสอง ที่พี่ต่อคือว่ารวมไว้เยอะมากเลยทีเดียวพี่ต่ออืม
อืม ออกแนว B รวมนะ B ยกแก๊ง
<laughs> มากันหมดเลยจ้า
<laughs> เออ แล้วเขายังเคลมว่ามีส่วนผสมของใบแปะก๊วย
ใช่แล้วช่วยเสริมสร้างในเรื่องของระบบความจำ
ซึ่ง ใช่แล้ว เขาว่ากันว่าจะช่วยในเรื่องของความจำ
ได้ดี
อืม ถ้างั้นเรามาลองกันเลยไหม
ตัวนี้มาในของกลิ่นส้มด้วยอ่า
เออเออเออใช่ใช่ลืมไปเลย
ซึ่งต่างจากเลมอนหรือว่าเลมอนเนดจากทุกตัวเลยอืม
อืมอืมอืมอ่ะมาลองดูกัน
อ่ะลองกันเลยจ้า
แกะง่ายปกตินะ
อืม
โอ้โห
ส้ม
ย
ส้มจริงๆ
ส้มพุ่งเออคือนี่กลิ่นส้มเลยส้ม
ส้มอย่างชัดเจนเออ ใช่ส้มแน่นอนไม่ผิดเพี้ยนจ้าอันเนี้ย
เออ เวลาคุณไปตลาดนะ หรือว่าคุณไปห้างหรืออะไรเงี้ย
เดินผ่านแผงผลไม้นะแผงแผงส้ม
เออ
กลิ่นนี้เลยจ้าใช่เลย
ใช่หรือหยิบส้มขึ้นมาดมแบบส้มหนึ่งผลขึ้นมาดมเนี่ยกลิ่นนี้เลยกลิ่นนี้กลิ่นนี้
ใช่เลย
เออ
ไม่ผิดเพี้ยนแน่นอน
เออ
confirm ค่ะ
ชิมเลยชิมเลยดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวลองชิมดู
รสชาติ
ก็คือส้มนั่นแหละ
อืม
ทั้งกลิ่นส้มแล้วก็รสชาติส้มแน่นอนชัดเจนไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ใช่ คืออารมณ์ว่าถ้าใครเคยทานส้มแล้วกลืนไปแล้ว
อืม
แล้วกินน้ำเปล่าตาม
ก็คือใช่เลย
ก็คือรสชาตินั้น
เป็นน้ำส้มของการล้างปาก
เออ <laughs> คือมันเป็นน้ำเปล่าที่มีกลิ่นส้มเนอะเออ
<laughs> ใช่ใช่แต่ว่าเขายังคงสีก็คือเป็นสีใสเหมือนเดิมนะไม่ได้เป็นสีส้มหรือสีอื่นเลย
อืม ใช่ ความหวานเนี่ยอาจจะอาจจะมากกว่าระดับส้มปกติหน่อยนึงอ่าหมายถึงว่าหลังจากปกติเราเราทานส้มแล้วเราทานน้ำตามเนี่ยความหวานจะไม่เยอะ
อืม
แต่เนี้ยค่วามหวานจะจะเยอะกว่ากว่าตรงจุดนั้น
ใช ใช่แล้ว
แต่กลิ่นเนี่ยชัดทีเดียวเลย
กลิ่นหอมกลิ่นหอมส้มเลยใช่เลยโอเคเลย
อืม ถึงแม้จะหวานแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้มีน้ำตาลนะ
ใช่น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมใช่
ก็ยังคงเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่เออ
ถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็ถึงแม้จะวิตามินเยอะวิตามินเนี่ยเยอะขนาดนี้รสชาติก็ไม่ได้เพี้ยนหรือเปลี่ยนแปลงไปเลยพี่ต่อยังเป็นรสชาติส้มอย่างชัดเจนเหมือนเดิมนะ
อืม ตั้งแต่ขวดแรกที่เราคุยกันมาจนถึงขวดนี้เนี่ย ข้อทุกขวดเนี่ยเป็นน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะ
ใช
ที่พี่น้องต่อ่เลือกมาเนี่ย
ใช่แล้ว
อืม คอนเซปต์เนี่ยของเราเพื่อให้ได้สุขภาพโดยที่ไม่ได้รับน้ำตาลด้วย
อืม
อืม สำหรับขวดนี้เนี่ย ก็ถือว่ากลิ่นส้มเต็มๆ
เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มปากเต็มค
กินได้เลยกิน <laughs> กินได้แล้วได้สุขภาพด้วย ได้กลิ่นได้ flavor ได้รสชาติด้วย
ำใช่
ไม่ไม่เลวเลยทีเดียวสำหรับการออกแบบ เอ่อ
ถือว่าดี
อืม ถือว่าดี หลังจากเราชิมกันไปประมาณ ห้า แบรนด์ โอ
อืมใช่แล้้ว
สำหรับในเรื่องของน้ำดื่มทางเลือกเพื่อสุขภาพนี้ น้องบาสมี น้ำดื่มใดในหัวใจไหม
ถ้าสำหรับน้องบาสใช่ไหมที่ว่าแบบว่าติดอกติดใจแล้วก็แบบเป็นปลื้มจริงๆก็คือจะให้กับตัวแมนซัม
อืม จ้ะ แมนซัม
ใช่เพราะนางหอมเมลอนมากนางแบบหอมและชื่นใจคือแบบหอมมันชวนกินอ่ะพี่ต่อ
ไม่ใช่ว่าติดใจเรื่องชื่อที่ว่าเออมีแมนมาซ้ำมีแมนมาซ้ำ
อ่าไม่ไม่ ไม่ถึงไม่กินแมนซัมก็โดนซ้ำจ้าเออแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของคุณค่าทางอาหารพวกวิตามินเอ่อ
<laughs>
บี ซี รวมอะไรอย่างเงี้ยต้องให้กับเพอร่าเลยเขาแบบว่ามาแน่นจริงเออครับครับขวดครับแก้วจริงๆเออ
เออ แล้วตกลงเธอชอบอะไรกันแน่เนี่ยเพียวร่าหรือแมนซัมแมนซัมอ่า
อ่ะแมนซัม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 เท่านั้น
อืมนึกว่าแอบปันใจ
อืม ไม่ไม่ไม่ก็แค่เผื่อใจอ้าย
<laughs> สำหรับพี่นกต่อแล้วเนี่ย ชอบวิตอะเดย์
อื
คือชอบเอ่ออารมณ์ของกลิ่นเลมอน
ม อ่า
เออกลิ่นเลมอนแบบนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่กินนางก็ดีอยู่นะ
อืม คือคือหลายๆหลายๆขวดเนี่ย รสชาติดีนะ แต่บางทีมันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยมากเกินไป
มากเกินไป
อ่า แต่อย่างเลมอนเนี่ย ไม่ใช่ผลไม้ประจำชาติเราไง <laughs> คือคือกินแล้วเลยเออรู้สึกว่าเมื่อมันมีความแปลกลิ้น
เออเออ อืม
เรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกชื่นชอบอ่ะ
อ่า
เราเลยรู้สึกว่าเรายังอยากกินต่อ อยากกินต่ออยากกินต่อ
อ่า
เออ รู้สึกว่าเออเฮ้ยโอเค แล้วก็ทานเราก็รู้สึกว่าความหวานอยู่ในระดับที่กำลังพอดีสำหรับตัวเอง
กลางกลมกล่อมเหมือนกันเถอะ
เออไม่น้อยเกินไป
ไม่มากจนเกินไป
ไม่มากเกินไปเออ คือไม่ได้น้อยจนรู้สึกว่าเอ้ยกำลังกินน้ำเปล่าอยู่ไหม หรือว่าไม่ได้มากเกินไปจนนี่กูกินน้ำหวานอยู่หรือเปล่าวะ
อืม
เออ คือเรารู้สึกว่ามัน balance สำหรับเราเนี่ยมันจริตเราพอดีเลย
อ่า
เออ
โอเคเลิศ
จ้ะ <laughs> สำหรับวันนี้เนาะเรารีวิวประมาณนี้
เออ ใช่แล้ว
ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์
กดไลค์แล้ว ก็กด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะจ๊ะ
จ้า สำหรับวันนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า